สวัสดีพี่น้องครับ ถึงงานแล้วนะครับตอนนี้ นี่ดิ แม่นหยังคือแนวจั่งซั้นคือแท้ ถือช่วยแหน่พี่ซั้นน่ะ
มาคำแท้
บ่ บ่ค่ำมาฮอดโดนเติบอยู่แต่ว่าหั้นมันได้ร้อนแดดจักสิไปอยู่จั่งใด ไป ไปเต้นพู้นเต้นอยู่ว่างน่ะพาไปแหน่
ไปไปเต้น เขาว้าวเราไปบ่ได้ดอก
มื้อนี้มีแนวมาฝากอยู่เดะนี่
ใส่
รางวัลที่มาฝากเดะมื้อนี้
อุ้ยชื่นใจสิเต้นแห้งๆดอกมื้อนี้
ติ อิหยังเกาะ
ไปนั่งบ้านมื้อนี้ก็เต้นแห้งๆตัวซักเอาซักเอา
ป๊า
เขาเลยปลูกมามือสวีสวัสดค่ะส่งรูปไปให้แม่ซ่อนเลย
เออ ๆ ๆ เห็นเว้าให้ฟังอยู่
หือ
อิหยังเกาะ เต๋าอิหยังเกาะเว้าพื้น
เสาสวีสวัสดเออโทรมาปลุกว่าให้มาหาหม่องอยู่เก่าของเก่า
เออ ป๊าด เกือบบ่มีหม้องนั่งติมื้อนี้ซั้น
อืม
ตาหน่ายแท้ เกือบบ่ได้นั่งนำหมู่ตั่วซั้น
นอนน้ำกันได้เพิ่นไปน้ำกันตลอดเหรอ
โอ๊ยเนาะบ่ไหวบ่ไหวจริงจริงเลยเชียว
ไปน้ำกันแล้วก็ นอนน้ำกันเออเพิ่นก็เลยเป็นหวานๆตั้งแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
ซั้นเอาไปนำโลดอันนี้น่ะ นี่แหม
เอามา
ไป ไป ไปทางใต้ร้านบ่ทางใต้ร้านเย็นกว่าบ่
ฮ้อนค่ะ
เย็นกว่าอยู่นำหมู่นี้แหม แม่น ก็สิเอาตั่ว ป๊าด นี่เด้พี่น้อง อั่น ของแท้เพิ่น มัน มัน มันเร็วอีหลีบ่อันนี้น่ะ
ฮะ จวดจ๊าดฟาดบึ้ม
มัน มันใช้ได้ทุกที่เลยบ่ เรา เรา เราเฮ็ดจั่งใดแหน่ชาร์จชาร์จแบตเอาหรือว่าใช้ไฟ
ใช้ใช้ได้ทุกที่ ชาร์จแบต
โอ้
ชาร์จแบตเอา
จักบาท อั่น ทุกอย่างรวมแล้ว
5,000 เอ๊ย 2,500
ป๊าด รายเดือนบ่บัดนี้
อิหยังอัน
รายปี ใช้ได้ปีหนึ่ง
มัน มันเป็นเติม เราเติมแบบใด
เขาบอกว่า 10 มันจะมี 10 เมก
อืม
เขาจะให้เดือนละ 10 เมก ไม่ลดสปีด
บ่
อา
แล้วบัดนี้ อั่น เราไปงานไสก็เป็นจั่งซี้เบิด
ก็เอาไปได้ตลอด
ไปได้ตลอด
โอ
เสียบแบต
้
มันคล้ายๆกับขืนมันไปนำไหมมีเสาไหมมีเสา
แบตหมดก็เสียบ คลื่นก็ไปนำ
อืม
มันเนี่ย
เอ้า ดีซะ AIS ติ
AIS เพราะว่าวันนี้ถูก
เขาเอิ้นอิหยังแนวนี้เขาเอิ้นอิหยัง
อ่า อ่า Wi-Fi แบบพกพา
อยู่ ไปซื้ออยู่ศูนย์มันเลยติ
ศูนย์ AIS
โอ้ เอ้า เฮ็ดดีแท้วะ
ดี ที่แรกข้อยว่าสิไปซื้อโทรศัพท์ มาปล่อย Wi-Fi เครื่องละ 2-3 หมื่น
มันคนหลายหลายอิหยังก็ช่างแม่นบ่ มัน มัน เราก็ใช้ได้ปกติแม่นบ่ตัวนี้น่ะ
ไม่เกี่ยวกันก็เท่ากับว่าเรา
บ่
ที่แรกว่าข้อยสิไปเปลี่ยน เอาเป็นเดือนละพันกว่าบาทจั่งซี้หั้นนะเขาว่าไม่ต้องใช้
อืม
ใช้นี่แหละฟรี
บ่
1 ปี
แล้ว แล้วหลังจากปีหนึ่งเดะบัดนี้
ก็แล้วแต่เราสิเปลี่ยนเอา
โอ้ แต่ว่า
แต่ว่าอันนี้โพรโมชันฟรีปีหนึ่ง
แต่ว่าแม่น แต่ว่า อั่น หมายถึงว่า อั่น คันเราคนหลายหลายจั่งซี้ จากเน็ตดีดีนี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกัน
เป็นไปเลยคันเราบ่ได้ใช้อันนี้แหม หมายถึงใช้โทรศัพท์นี่
บ่เกี่ยวกัน
ถ้าเน็ตบ่ดีคือแบบไปเลยอันนี้ก็ดาย
อืม เพราะว่ามันเน็ตไผเน็ตมันอยู่แล้วนี่
ป๊าดสุดยอด สิได้ไปหามาอันนั้นนำอยู่ดอกซั้น
นี่เบิ่งแหน่คลื่นเต็ม Wi-Fi เต็ม
หมายถึงว่าเชื่อม เปิดเปิด
เชื่อม
เปิด hotspot คือธรรมดานี่บ่
ก็มันก็จะมีรหัส Wi-Fi บ้านเลย
เออ เออ
แบบดี
เอาดีตั่วล่ะเนาะ สิได้จัดการเด้อซั้น
มื้อนี้ อั่น
พอได้ลงคลิปลงหยังโหลดซื่อซื่อ
อันนี้ของหยัง
ของทรู
โอ๊ย พูดจบข่าวเลยมื้อนี้
ว่าแม่น อั่น อั่น นั่งท่าอยู่ลางเทื่อตั้งแต่
อันนี้ตัวโหลด Wi-Fi
ตั้งแต่ตั้งแต่เพลง เพลงโชว์จนว่าเต้ยลาก็บ่ทันได้โหลดแล้วอยู่คลิปหนึ่งนั่น
อันนี้โหลด Wi-Fi แป๊บเดียวจวด ๆ ไปเอาโลด
จั๊วะจั๊วะนี่แบบใด
ฮะ
จั๊วะจั๊วะนี่คือหยัง ไหม้บ่
ไม่
เออ เดี๋ยวสิไปจัดการอยู่ ลองเบิ่ง
ป๊าด แดดร้อน
ป๊าด ร้อนอีหลี ขนาดว่าเราก็มาฮอดหว่างบ่ายสาม เดี๋ยวไปเบิ่ง อั่น คือกาง ของเราเคยเห็นกางคันร่มนอนซั้นเดะ แบบใดหนิ กางกันร่มนอนเป็นตารอดบ่น้อนี่น้อเป็นจั่งไงบ้างเอ่ย
โอ้ยสภาพเป็นเปื่อย
คือเห็นหยำอิหยังว่าหั้นนี่ว่าสิมาหยำนำ
บักสมเกี้ยงยังมากินข้าวกับลาบงัวนำเพิ่นเป็นสบายท้อง
ป๊าด คือได้ลาบงลาบงัวน้อ
ตอนเท่านี้โอ้ยตอนเท่านี้
แม่นหยัง ลาบงัวนั่นติ
มันเป็นลาบโคราชเนาะ
ฟักบ่ได้ฟักบ่ได้หยังนี่
โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบ
แม่นหยังนี่คือเป็นละเมอนอนละเมอ
อืม เพิ่นท่องเพลงเนาะ
เพลงโชว์บ่
สายตาพิฆาต
อย่าว่าเถาะร้องเพลงซุมื้อเขาก็มาหลงนี่ติ
เป็นเอ๋อไปเป็นเอ๋อกันเดี๋ยวว่า
เอออื มหาลางเที่ยก็คือแบบ
รู้สึกก็เอ๋อ
เอ้ยแม่แก้มเลาคืออั่นเป็น
ตัวหนังสือลืบ
อั่นขาวขาวผ่องผ่องขึ้นมื้อนี้
เอ้าคนเราเนาะมันก็จั่งซั้น
ว่านอน อั่น อาบน้ำนำหมู่นี้น้ำไสหนองใดบอกมา
โอ้ย
แน่
นั่นต้นข้องข้างหลังค่ะ
บ่ขาวเด้อ
นนอองตองดีคือหยังนี่
ติเอ้าเฮ็ดให้เบิ่งใหม่แหน่ซั้น
เออ
เขาบ่มีรอบสองตัวหนังดีเขาฉายเที่ยเดียวเอา
ติ มื้อนี้ อั่น เพิ่นว่าประชุมห้าโมงก็เลยฟ้าวมา
เออ
ป๊าดสอนนั่นสิได้ไปซื้อคือ อั่น อา กานต์ชัยอยู่ อั่น มาเฮ็ดนั่น
เออเออมันโหลดไวเพิ่นว่า
แม่น อันนี้น่ะลางเทื่อนั่น โอ๊ย บ่ ลงคลิปนั่นลางเทื่อไลฟ์สดก็หมุนติ้วติ้วอยู่ เมื่อย นั่งไสนี่
อือฮึ
เต็นท์ โอ๊ย ออกมานั่งนอก นอกบ้านติ ออกมานั่งนอกบ้าน
มันนั่งบ่ได้เนาะอือ
นั่งบ่ได้ได้พี่น้อง เข้าเต็นท์บ่ได้ได้ โอ้ หาร่มก่อนอยู่ก่อนพี่น้อง มันร่มจริงจริง มาแล้วลูกจ๋า <laughs> ชุดโกโกวา
ก็ว่าที่หนูอยากได้
ชุดโกโกวามาแล้วป๊าด
เออก็ว่าแล้วนี่
เราก็มาฮอดบ่แม่
มาหอดโดนแล้ว อยู่ร้านกาแฟแล้วออกมา
คือกัน อันนี้หาร่มอยู่เราก็มาฮอด เพราะว่ามัน มันแดด เพิ่นว่าประชุมห้าโมงก็เลย
แดดแห้งเนาะ
กะว่ามาฮอดก่อนห้าโมงจักคราวจักหน่อย
จังว่าว่าสิแต่งหน้าสิแต่งได้บ่นี่
มึงอย่าว่าเถาะแม่ ป๊าด คันเว้านี่เป็นก้าวกว่าคักกว่าหมู่เนาะ
บ่
คือสิแต่งหน้าแต่ไวแท้แม่เอ
แต่งหน้าตัวเนาะมัน้นั่นโจทย์ยาก
ย อุ๊ย
โจทย์ยากต้องฟ้าวแต่ง
สิมาแต่งหน้าพะนะ แต่ผู้เขานั่งอยู่ร่มแท้แท้เขายัง อั่น หน้าซื่อซื่อเขายังเปื่อยออกอยู่
โจทย์ยากต้องฟ้าวแต่งได้บ่ได้เด้
แต่เขานั่งซื่อซื่อหน้าก็ยังเปื่อยออกอยู่แม่สั่วสิแต่ง
โอ้ยเว้านำบ่ได้ดอกอะนั่งอยู่นั่นน่ะ
คือว่าจั่งซั้น
โอ้ยเรายากกว่าแม่อีก
ติ อุ๊ย เอ้า แม่ ป๊าด คือหัวแรงแท้ อย่าเว้าให้เลาบ่ได้เดะนั่น เออ เขาระดับใด เอ้า บ่มีผู้ยกให้บ่มื้อนี้
บ่ได้ย่านฮ้อนได้ย่านแหล่
มันก็บ่ได้อันเดียวกันติ
ฮ้อนก็แล้วคือกันเด้
บ่คือแหล้วเนาะ
ฮ้อนน่ะฮ้อนบ่ล่ะ
ชมหลังร้าน โอ้ย คุณแม่สำคือได้ อั่น ถุงแดงจึ่งครึ่งแท้ สำบายดีแม่มาแต่ไส
ไปบอกแม่ติ๋มมา
โอ้ เราก็มาล็อกนี่บ่ แดดร้อนร้อน แต่ว่าอั่น ขึ้นนั่นนั่งร้านติ
ค่ะ
เอ้า ผู้ชายคือสิสวัสดีค่ะ
อันนี่ไหมครับ ขึ้นเพิ่งขึ้นนั่งร้านแล้วไหมครับ
เออ จั่งซั้นตั่วเนาะ เอิ้นครับซั้นดอก
อืม
ให้แต่ง ช่างแต่งหน้าบ่นี่ ป๊าด ลูกค้ามาหาฮอดที่
ไปล่ะ ไปนั่งรอ
เฮ็ดดีดีเด้อ เฮ็ดให้เขาดีดีเด้อ
เอา <laughs> เขาเห็นมาดีสุด
บ่ ลูกค้าทยอย ทยอยแคนเซิลงาน
จ้าพ่อ
เขาเจ้าก็เริ่มเริ่มทยอยยกเลิกงานไปแล้วช่างก็ดาย เพราะว่าเฮ็ดบ่ดี อย่าวีนลูกค้า
มันฮอดแล้วจนว่าเสือเปียกบนตัว
มันก็ร้อนแหล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดซั้น ป๊าด แต่ว่า อั่น มันคือมีร่มไม้มันคือบ่เย็นฮึ แต่ออกมาข้างนอกเย็นอยู่
แต่ว่าอยู่ฟังข้างหลังเย็น
บ่
นี่นี่บ่เย็นเลย
มันเป็น อั่น มัน มันมี มันมีพื้นที่เราน่ะห้ามข้ามเกาะไปติ
เดี๋ยวพี่มาเด้อนั่งรอแป๊บนึงลงรอพื้นล็อกก็ได้
มันห้ามห้ามข้ามไปทางนี้บ่ โอ๊ย คันเขาเฮ็ดเป็นปานนั้นเขาก็บ่จ้างช่างดอก เอ้า โอ๊ย
หมายถึงพี่เออ
ข้อยก็ลืมเห็นย่างมาข้อยนึกว่าแม่นเขา อั่น เป็นหลักแดนเขาเจ้ามากั้นไว้นี่ซั้นเดะ
ได้ได้ถ้าเจอฉันเลยมาเลยได้
เจอซุมื้อนั่นล่ะ
ได้
ว่าแม่นหลักแดนที่แรก
พอตอบมาเปล่าก็เสียใจแล้ว
คือสิร้ายแท้พี่ อย่าสิร้ายหลายเถาะ ให้น้ำแฮ่งอยู่ใกล้อยู่สระน้ำน่ะ ใจเย็นเย็นใส่ใส่ สวมปีกสวมหางลงเล่นน้ำ
บอ
เอาเฮ็ดจั่งใดซั้น สระอโนดาตเดะนี่ บ่เห็นบ่นี่เป็นบ่ออยู่ทางกลาง ป่าหิมพานต์มันมีผลไม้นานาพันธุ์มีบักกล้วยบักหยังเต็มหนึ่ง อั่น มโนราห์กินรีก็ต้องลงเล่นน้ำแหล้วเนาะ <laughs> มื้อแลงลำเรื่อง อั่น พระสุธนมโนราพี่น้องนี่ มโนรามาเตรียมเล่นน้ำแล้วเพิ่นถอดปีกถอดหางไว้ มโนราคือเป็นสีแดง ย่างกายเขาว่าสิทักอยู่ที่แรกเขาแนมมาไกลไกลเขาว่า โอ้ ว่าแม่นหลักแดนก็เลยบ่ได้ทักซั้นเดะ
ได้
โอ๊ย บ่ไปทางหน้าดอก ว่าสิไปทางหน้า แดดร้อนโพด โอ๊ย ใต้เวทีร้อนร้อนพี่น้อง โอ๊ย ว่าไปฮอดทีปใดแล้ว
มันห่อนนะพี่
มันก็ร้อนอีหลีนั่นล่ะ แต่ว่าทางพู้นเขาเจ้าคือว่าเย็นอยู่
แต่ว่านี่มันบาทเป็นบาทเลย
โอ๊ยเนาะ ผู้หญิงหยังมาย่างป๋านมอยู่ทางหลังนี่แหม ถ่ายบ่ได้เด้อซะ
หรอ
นี่แหม
ใช่ไหม
ผู้หญิงนั่งป๋านมอยู่ว่าสิถ่าย
อ้ายเพิ่นมาแล้วอ้ายเพิ่นมาเล่นน้ำ
ติ
อ้ายเพิ่นมานั่นอ้ายเพิ่นอยู่แถวกรุงเทพแล้วเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นก็เลยเรามาเล่นอยู่ร้านใต้ห้าง
โอ้ โอ้ อ้าย อ้ายมาเล่นน้ำหอมติ
อ้ายมาเล่นน้ำ
อ้ายหยังชื่อเพิ่น
ไอโอ
ว่าสิทักทายเพิ่นอยู่บ่กล้าทักทายดอกซั้นน่ะ
ไอโอ
เริ่มบรรเลงหน้าแล้วบัดนี้ อย่าขี้ดินใส่เต็นท์นางเอกบ่ได้เดะเพิ่นสิร้าย
ที่แรกข้างงานบ่แห่
ไคตั่วมันยังแดดอยู่เนาะ
มื้อเช้านี่โอ้
มื้อคืนคือว่าเพิ่นเล่นบ่ได้คณะ
แต่เบิ่งหม่องนั้นข้างๆหม่องระเบียบ
มื้อคืนบ่เรีย
แม่ข่าวว่าเพื่อนนี่อันน้ำลมมันตัดหมองกีดินหมองลาดคาเลย
บ่
คือยางบ่ได้เลยหมอง
หม่องที่ไปอาบน้ำนี่
เอ้าอั่นเราคนละหม้องติหนิ
แม่ครับเป็นว่าหม่องนี้
แต่โอ้ ย้ายมาหม้องนี้
ง่ายข้ามฟาก
ย้ายข้ามฝั่งพี่น้องมื้อคืนหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นเล่นบ่ได้
เบิ่งไงไปอาบน้ำเมื่อกี้เนี่ยโอ๊ยไม่ได้จริงๆ
เออ ระเบียบวาทะศิลป์มื้อคืนเล่นบ่ได้ มื้อนี้คิวสาวน้อยน่าจะเล่นได้
ไม่ไป
100%ครับ เพราะว่ามันบ่ มันแห้งแล้วนะครับ เอาร่ำลาคลิปนี้ซะก่อนครับพี่น้อง